กินส้มซะก่อน อืม
กินมักสตรอเบอรี่
ยามแดดออกก็คืออยากกินส้มเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
เหม็นหน่อยไปปากก่อน อ่าสบายดีสวัสดีพี่น้อง มามากินส้มนำกันเด้อ
อืม
ยามมาพี่น้อง
อืม
กินส้มมักสตรอเบอรี่
มามามากินส้มพ่อแม่พี่น้องคิดอยากกินส้มอีกแล้วนะ โอ้ยหน่วยใหญ่
หวานจักมันหวานจัก
อืม
หวาน สมหวาน หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ
ทางลาวนี่ กบกินเดือนบ่ หรือจังใดทางอเมริกากินเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาตรการซองเบิ่งเนาะ มันกินตอนจักโมงเขาซองเบิ่งอยู่ในโรงงานเนาะ สองโมงบ่
หนึ่งโมง
หนึ่งโมงวะ
เบิ่งคลิปได้สิลงให้เบิ่งพี่น้อง
อืม ติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เพราะว่าเจ้าคลิปให้เบิ่งอยู่ ก็เห็นคักเห็นแหน่เพราะว่ามีแว่นตาเบิ่ง
อืม เป็นตาหย่อเนาะ เอากล้องมาส่องเบิ่งบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเห็นแต่ตะเวน ส่องเห็นแต่ตะเวนนี่เลื่อมหมดตา เอากล้องออกมัวตาก่อน
เพราะว่า เพราะว่าเขาสิเอาลงนะบ่เว้าก็ได้
อืม
เขาสิเอาลง
อืมก็ว่าไปนี่แหละ
เนาะ บ่ดังกินส้มมาวันนี้ เขาไม่ถือ เบิ่งคลิปนะ เดี๋ยวเบิ่งคลิปนะ ให้พี่น้องเบิ่งคลิปเอา อธิบายบ่ถูกดอก ใช่บ่
ออกไปซ่อมเบิ่งให้เต็มหลวงเลยเดือน เพิ่นคายออก
ซ้ำๆสิหวานเนี่ย ดำๆหวานหวาน หวานเอง กินนำกันนะพี่น้องเด้อ ลูกๆหลานๆ
อืมตัว
ปลูกเขาปลูกอันนั้นใช่อัน หาได้นี่มันจะน้อยใหญ่ มันผูกจะดินหน่วยบ่ใหญ่ดอก
เขาเฮ็ดข้างเนาะ
จะขามันสบาย เก็บก็บ่ได้กบเด็ก ตอนมาใหม่ไปเก็บ ประคำเจ้า เก็บมักสตรอเบอรี่กับประคำเจ้า
อืม
ต้นแล้วว่ะ พาน้องไปเก็บหาเงินหาคำ ให้น้องได้เงินได้คำเราก็ได้พาไปแต่ทีเราก็มีงานเตรียมบ่ทันมีงานหรอกตอนนั้น มาใหม่ พาน้องไปเก็บ วันอาทิตย์วันเสาร์มา
โอ้แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง
ดีดีประคำเจ้า พาหาเงินหาคำนะ บ้านไม่รวยดำดำ ดำดำช้ำๆบ้านหวาน เด็ดแจ้งเนี่ยพี่น้อง
ตอนกบกินเดือนเนาะมืด
ดำ
กำลังมืดเนาะ คือตอนค่ำพ่อแม่พี่น้อง ดำเบิด
เดือนเพ่งปะ เดือนมาเต็มดวงเนาะ เวลามันกินมันสีแดงจึงครึ่งอยู่มันบ่เห็นหนด อีหยัง มันมันชอบกินแล้วก็คายออกแล้วก็ เดือนออกมา เขาก็กระชูรบกันหั่นแหละ
อืมต่อกินส้ม ยำกินกุ้งก่อน กุ้งตัวมากใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
ข้าวเปียกเสร็จยังเนี่ยเบิดต้มกิน
อืม
ข้าวเปียกเสร็จยัง
มันมันนั่นหรือเปล่า
อ่ะ เราเอาสีนูออกมา เบิ่งก่อนนะเอาเอาไว้
กินกุ้งเลยพ่อแม่พี่น้องกินนี่กินส้ม
เพิ่นมักกินที่ดอกตูนี่นะ อันนี้ดอกชุดยอด เบิ่งดูเส้นข้าวเปียกก่อนยังดีอยู่วะ
ตรวจมึง
ตรวจเบิ่งก่อน ยังดีอยู่ ใส่อันนี้ไว้ ต้มกินได้กินได้
อืม
ต้มได้
ต้มข้าวเปียกกินบ่
มื้อนี้บ่ต้มมื้ออื่นพอ
มือเนาะ
มื้อนี้บ่ต้มละ กินหลายอย่างนะ
มึงก็เป็นก๊อปบ่
มาแปลงก็บ่แม่นสิโดนปานนั้นบ่เว้ย
เอามาซื้อหมูออกปั๊บเนี่ย กระดูกหมู
แรงบ่ได้ ต้มน้ำหวานก่อนอุ่นน้ำหวาน ผัวเพิ่นกินน้ำหวานคือในสั่นดิ
อืม
สั่งไปกินเจ้าเพิ่น
พิษ
พิษและน้ำตาล น้ำตาลบักได้เอาไว้ในสักเถอะ น้ำตาลบักได้หลายขอยใส่ เพิ่นมากินห้วย
หวานนี่สั้นนิดๆเสาเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
เลือดขึ้นปุบๆเด้เพิ่น มันบอกว่าระวังระวังมันบ่ได้นะ สิมากินนะผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้หนึ่งบ่มีเลือดผู้หนึ่งมีเลือด มันก็บ่ได้คือกัน เมียประขาดเลือดผัวผัดเลือดได้ มันก็เลยบ่เข้ากัน แม่นตัว
คือเบิ่งตาว่ากินซะ สี่แสลงบ่
ซีแลน ตักน้ำหวานใส่ถ้วยนี่ บ่แม่นบวงน้ำหวาน พี่บวงน้ำหวาน กินน้ำหวานต่อพี่น้อง เบิดเดือนหนึ่งก็กินแนวหนึ่งน้ำมันเฮือนบ่ได้อยู่ดอลละดอก
กินบ่ได้ หวานก็
เพิ่นกินเลยเพิ่นมื้อเช้านี่ซักดินแดดๆๆอยู่ มันขึ้นสองร้อยพู้น ไผสิไปกินบ่กินน้ำมันเครือแอลกอฮอล์ใส่ เพิ่นน่ะอันตรายเด้นะตู้นี่ บ่แม่นคือเฮาว่าเฮาผัดเลือดจาง อ้ายเฮาก็บ่หลายเฮาเทื่อก็ขึ้นมาอยู่เฮาบ่หลาย แต่ว่าลงหลายเฮานี่เนาะ
อืม
สังเกตเบิ่งมีแต่ลง บัดอยู่เรือนน่ะล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังข้อยบ่ได้เป็นหยังเนาะอยู่ซื่อๆ สองพัน สามพันก็บ่ได้กินหยังก็ อยู่ซื่อๆ บัดไปเฮ็ดเวียกหยังคือลงไวสองเทื่อเพิ่นมื้อนี้นะ เกือบว่า ลงมาดุดขีดอย่างเจ็ดแปดสิบนี่ก็ฮ้วยเมื่อยแล้วได้หั้นน่ะ บ่เป็นแบบเหนื่อยเมื่อยก็บ่เมื่อยมีแบบวินหัว
อืม
ไอ้เมื่อยบ่เมื่อยแต่วินหัวพี่น้องวิ่งวิ่งเป็นว่าเป็นว่า
กันน้อยนี้มันให้โอเคสองร้อยสามร้อยก็บ่เป็นจัง
ที่ว่าว่าบ่เป็นแท้
ขึ้นมันโด
มันโด่งแล้วข่อยมื้อนี้นะ จะได้อมขนมนะ กินข้าวก็กินหน่อยอยู่แล้ว บ่ได้กินหลายคือหมู่ กินข้าวก็กินน้อย
มันสิเป็นบ่ได้ยากนะ
ๆอุกใจนะมันเป็นพยาธิแนวนี้เคยนะแน่จุข่อยเป็นเบิดเลือดจาง
พยาธิ ต้องสู้ หมู่ก็เป็นคือเฮา
แน่จุข่อยเบิดทุกคนเป็นเลือดจางเบิด เบิดทุกคน
หมู่ก็เป็นคือเฮาเฮาก็เป็นคือหมู่ก็ คิดใส่หมู่ก็อยู่ได้ หมู่แฮ่งเป็นหนักกว่าเฮาก็เพิ่นก็ยังสู้
อีหยังมันสิบแปดแล้วว่าสิบแล้ว
สิบ
แค่พี่น้องมานั่งเว้ากันนั่นน่ะกินบักสตรอเบอรี่ก็นั่งเว้ากันนี่นะกินหน่วยใหญ่ๆนี่ อิ่มแล้วเด้ เอาไปกินมื้อหน้า
รอติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องสิลงให้เบิ่งแต่บ่ได้มีแต่พักให้พังซื่อๆแต่ว่าซ่องขึ้นแต่เว้นตาเฮาซ่องขึ้นให้เห็น
บ่เห็นช่องเขาก็บ่เห็น
คักปานหยังแต่เฮายังเอา
เอ้า
โพนถ่ายบ่เห็นเนาะเนาะ
เห็นแต่ตะเวนนี่แหละ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม เอฟ ซี บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคู่ทุกคน บ๊ายบาย